หืม นี่โลเท่าไหร่
แต่ถ้าแบบตัวใหญ่นะ200
มันไม่ได้มี 160 108 250อืม
เนี่ยปลาหมึกที่น้ำหมอยบอกไอ้ตัวเล็กๆอ่ะใช่ไหม
อ๋อ
เอาไหมเอาเลยไหม หรือจะเดินดูก่อน
เอาเลยก็ได้ เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้นู่นน่ะตัวเล็กๆนู่น เออหมึกสายแต่พี่ว่าหมึกสายแล้วมันเหนียวเอาหมึกนี่ดีกว่า อืมเดี๋ยวเดินไปดูก่อนก็ได้คนยังเยอะอยู่
เดี๋ยวค่อยกลับมา
เออ แต่พี่ว่าข้างในมันไม่น่าจะมีแล้ว แต่ตรงนี้ร้านตรงนี้เราก็เคยซื้อมาคราวก่อนนะมันก็โอเคอยู่นะ
หอยหวานนะ170
เออว่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อไปสักโล เดี๋ยวก็กินไม่ได้อีกอะปลากระพงน้อย104ว่ะ ไม่ได้แต่มาจากแถวแถวบ้านเราแหละ กุ้งมาจากทางเดียวกัน เธอบอกว่าจะหาไอ้หอยข้างไม่มีหอยข้าง ไม่มีแล้วข้างในมันก็เป็นของแห้งอย่างเดียว เออ มันมีไอ้กระหมึกก็น้อยก็น้อย โอ้ยปลาเค็ม อันนี้เป็นไต รอ เดินเดินเข้ามานี่ค่าเขาเรียกค่าความดันขึ้นปูดเลย
ลูกสาวเธอไม่ชอบสิ่งนี้หรอ
ชอบดิเนี่ยยังว่าปลาเค็มเลยชอบตายเลย
ใช่หมายถึงว่ามันชอบกินแต่ว่ามันไม่ชอบเดินแบบนี้
เออ
ลูกสาวเธอชอบพวก
อืมเดี๋ยวมันก็บอกโอ้กลิ่นกลิ่น ไอ้พวกนี้จมูกดีกันทั้งคู่อ่ะ
เจ๊มีเกียรติเสวยสุกอยู่หน่อยนึง สุกไม่เอา
มันไม่มีแล้วมันมีแต่ปลาไอ้นี่แล้ว
สลิดมันเอา
อืม
สลิดเสียบไม้
อย่า
ปลาทู
โอ้250เธอจะเอาปลาทูอะไรปลาทูมัน ปลา ปลานิล220เออ ไป เออ เอามาเดินดูปลา ปลาปลา เดี๋ยวไปซื้อนั่นแหละเขาบอกข้างในมันมีแต่ของแห้งไง เธออยากกินอะไรปะล่ะ
ทาโร่ซื้อเป็นลูก
อยากกินก็เอาดิ แค่50 บาทเอง มา เอาก็ได้เอาเอาเลย
เอาถุงละ100
ถ้าจะกินมันก็ แต่มันไม่มีปลาทูหอมอะ ฮะ ไม่มี ไอ้ยไม่ใช่ปลาทูหอมปลาไอ้เขาเรียกอะไร ไอ้ที่เราซื้อตอนนั้นมันไม่เค็มมากอะ เออ เจอรถด่วนแซง
ต่อเนื่องจากมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ปลาทูมัน มันแลจะเค็มป่ะ
ตอนนั้นที่เราซื้อที่ดอนยารอด
อ๋อ โอ้โห107ตัวเบลเลอร์เลย หอยไอ้นั่นอะ เออ ซื้อปลาผงเสร็จเดี๋ยวไปซื้อด้วย ที่107
เอาอันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
แล้วไอ้นู่นน่ะเอามาละ
อะไร
หอยหวานนะ หรือไม่เอา
ไม่รู้อะ
คราวที่แล้วกินก็ไม่ค่อยจะดี สี่ถุงร้อย ปลาทูเค็มว่ะ เอาไหมเออปลาทูมันเอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาด้วยปะล่ะมันสี่ถุงร้อยเหรอ
ปลาทูอันนี้เค็มมาก
โอ้เค็มไหม <laughs>
ขอบคุณค่ะ
มันแลมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ งั้นก็เอาไอ้นี้ไปเอาโลเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีราคานะ
อืม
หมึกสายโลเท่าไหร่คะ เอาไหม
ก็วันนี้
เอาไหนอันนี้
ฝึก
อันนี้
อืม
เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้โลนึง
จะดู ร้านเดียวกันปะล่ะ
เนาะ
หอย
ร้านนี้ก็ร้านหอยร้านเดียวกันไหมคะ
เดี๋ยวหอยด้วย
เดี๋ยวเอาหอยด้วยนะ
ก็เอา3 โล
ขอ130ตะกร้าหนึ่ง
แล้วหอยแครงเอาปะล่ะ ตัวเล็ก
แข่งจะเป็น
อเมริกามีกล้วยด้วย
ตัวใหญ่
อ๋อ นี่ก็ตัว
220ตัวใหญ่
นี่ก็ตัวอ๋อนี่ก็ตัวใหญ่เฮ้ยใหญ่ๆไม่พอ
เอาแข้งเท่าไหร่พี่
มีร้อย
มี106 108 2 20
ฮะ
กระจายนะ เอาหอยแครง180อีกโลนึง เท่าไหร่แล้ววะ
ตรงนี้600ตรงนี้100 1จะร้อยครับ ครับผมจ้า
189
เอาเจ๊กิโลครับ3 โลใช่ป่ะ
3 โล
ครับ